จุดประกายความคิด ติดปีกให้กับจินตนาการของคุณ ตั้งแต่วิทยาศาสตร์พื้นฐานจนถึงเทคโนโลยีในอุตสาหกรรม เพราะเราเชื่อว่าวิทยาศาสตร์เป็นส่วนสำคัญของชีวิตและสังคม กับรายการก่อกองทราย โดยดร.บัญชา ธนบุญสมบัติ
สวัสดีครับ ผมบัญชาธนบุญสมบัติ รายการก่อกอง Science คราวนี้นะครับ ผมจะชวนคุณผู้ฟัง ไป รู้จักกับอาชีพที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ น่าจับตามองทีเดียวนะครับ เพราะว่าเทคโนโลยีนะครับได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงเรียกว่าไลฟ์สไตล์ ของคนนะครับทั่วโลกเลย แล้วก็มาเปลี่ยนแปลงทั้งเอ่ออย่างที่บอกคือไลฟ์สไตล์พฤติกรรมใช่ไหมครับ แล้วก็ให้เครื่องมือใหม่กับพวกภาคองค์กรธุรกิจอุตสาหกรรมต่างๆนะครับทำให้เกิดพวก บริการใหม่ๆนะครับหรือสินค้าใหม่ๆขึ้นมานะครับ สิ่งที่ตามมาคือว่าของเก่าบางอย่างนะครับก็หายไปโดยสิ้นเชิงนะครับ แล้วก็เกิดเรียกว่าอาชีพแบบใหม่นะครับที่เรียกว่าให้ บริการหรือว่าสร้างผลิตภัณฑ์นะครับที่ตอบสนองต่อความต้องการผู้บริโภคในปัจจุบันนะครับ แล้วก็เรื่องนี้เรื่องของทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ยมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ว่าเป็นตัวขับที่สำคัญเลย ลองนึกดูนะครับว่าเมื่อก่อนนี้นะครับ สมมติว่าถอยไปสักประมาณสิบกว่าปีก่อน เราคงไม่เคยได้ยินเรื่องของอาชีพของยูทูบเบอร์นะครับ คนที่เรียกว่าอัดคลิปนะครับตัวเองนะครับลงใน YouTube นะครับแล้วสามารถสร้างรายได้ด้วย นะครับ หรือทำเรียกว่า video blogging นะครับ หรือสมัยใหม่อาจจะมี TikToker อย่างนี้นะครับ คนที่เล่น TikTok นะครับ แล้วก็ทำรายได้ได้ด้วยนะครับ ไม่มีอาชีพอย่างนี้ขับ Grab ขับ Uber นะครับ ซึ่งตอนนี้วงการ Grab ไปหมดแล้วในเมืองไทยนะครับ ไม่มีเอ่อเรียกว่าอาชีพของพวก เอ่อ นักเขียนซอฟต์แวร์นะครับที่เขียนแอปพลิเคชันต่างๆ ในกรณีของ iPhone นี่นะครับ ซึ่งเกิดมาในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ จริงๆเนี่ยตอนที่คุยกันเนี่ยนะครับก็ประมาณ สิบ กว่าปีเท่านั้นเอง นะครับ แต่ปัจจุบันนี้เราใช้แอปพลิเคชันเนี่ยนะครับคุ้นเคยกันมากเลย แล้วก็ Android เนี่ย Android นี่จริงๆแล้วเกิดก่อน นะครับไอ้ iOS นะครับ แต่ว่าถ้ามองในแง่ว่ามันเปิดตัวบนมือถือเนี่ยนะครับจะตามมาทีหลังคือในปี สองพันสิบแปด เดือนกันยายน นะครับ อาชีพของไอ้นักพัฒนาแอปเนี่ยนะครับก็ไปไกลมากนะครับ อย่างเช่นเมื่อประมาณ ห้า ปีก่อนนี่นะครับ แอปบน Google Play หรือว่าบน Apple Store เนี่ยนะครับมีกว่า หนึ่งจุดห้า หรือ หนึ่งจุดหก ล้านแอปพลิเคชัน ปัจจุบันก็มากกว่านี้อีกนะครับ แล้วก็ไม่มีผู้จัดการที่คอยดูเรื่องของโซเชียลมีเดีย นะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ไม่มีโซเชียลมีเดียใช่ไหมครับ พอมีปั๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือต้องมีคนดูภาพรวมมันนะครับ อย่าง Facebook เนี่ยปัจจุบันนี้ก็มีคน หนึ่งพันห้าร้อย กว่าล้านคนนะครับ แล้วก็แอปพวกโซเชียลมีเดียอื่นๆเนี่ยแพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ยก็มีมาก ลดหลั่นกันไป นะครับ เมื่อก่อนเราไม่มีอะไรอีก ไม่มีคนที่บังคับโดรน นะครับ ปัจจุบันนี้ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะปกติ เวลาเห็นโดรนบินไปไหนต่อไหนนะครับ จนกระทั่งมีกฎหมายนะครับ บอกว่าห้ามว่าพื้นที่นี้ใช้โดรนได้ หรือว่าต้องมีเรียกว่า ผ่านการอบรมนะครับมานะครับแล้วก็มี การรับรองว่าเป็นคนที่สามารถขับ บังคับโดรนโดรนได้ตามกฎหมายนะครับแล้วก็โดรนนี่ไปใช้ในหลายเรื่องนะครับเช่นในการถ่ายภาพยนตร์นะครับในการทำข่าวสื่อข่าวโดรนนะครับหรือว่าใช้ในการเกษตรกรรมเช่นพ่นยาพ่นปุ๋ยเป็นต้น นะครับแล้วก็ตลาดของโดรนนี่ก็เพิ่มขึ้นนะครับเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องทุกปีนะครับในอนาคตก็คงจะมียังมีต่อเนื่องไปสักพักหนึ่ง นะครับ แล้วเราก็ไม่มีอะไรบางอย่างเช่นอย่างนี้นะครับคือในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับว่ากันว่าเศรษฐกิจเนี่ยขับเคลื่อนโดยคนยุค Gen Y นะครับโดยคน Gen Y Gen Y เนี่ยคือคนที่เกิดในช่วงปีคศหนึ่งเก้าแปดหนึ่งถึงหนึ่งเก้าเก้าหก อ่าบางบางที่อาจจะนับมาถึงประมาณปี สองพัน นะครับ ปัจจุบันคน Gen Y เนี่ยก็อายุช่วงประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ กว่าปีนะครับเป็นกำลังสำคัญทางเศรษฐกิจเลยนะครับที่เกิดขึ้นก็คือว่า คน Gen นี้เนี่ยครับเขาเป็นเรียกว่าเป็น เอ่อ Digital Native หรือคนที่ใช้ดิจิทัลเนี่ยยุคแรกเลย นะครับแล้วก็ ถึงแม้ไม่เต็มตัวก็ตามเนี่ยนะครับแต่ว่าถ้ามองในแง่สถิติเนี่ยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เล่นวิดีโอเกมเนาะนะครับแล้วก็ซื้อของจากโซเชียลมีเดียเนี่ย สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ก่อนจะซื้อเนี่ยก็อาจจะดูรีวิวก่อนสักประมาณสัก ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือในแง่การค้าการขายเนี่ยนะครับก็จะต้องมี ผู้เชี่ยวชาญคอยดูพฤติกรรมภาพรวมนะครับเพื่อที่จะเรียกว่าออกแบบนะครับผลิตภัณฑ์แล้วก็บริการอื่นๆเนี่ยนะครับให้ตอบสนองต่อคนกลุ่มนี้นะครับแล้วก็ Millennial Generation Experts นะครับอันนี้ก็เป็นอาชีพที่ เรียกว่าสิบกว่าปีก่อนไม่เคยมีแต่ปัจจุบันก็มีขึ้นมาได้เพราะว่าด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนะครับความจริงเมื่อปี สองพันสิบเก้า เนี่ยนะครับ สองพันสิบเก้า ประมาณเดือนเมษายนเนี่ย จีนนี่ก็ประกาศมาเลยนะครับว่ามี สิบสาม อาชีพใหม่ที่ ทางการจีนเนี่ยให้การรับรอง นะครับผมจะไปเร็วๆนะครับอย่างเช่นเป็น technician ทางด้าน เอ ไอ นะครับทางด้าน ไอ โอ ที ด้าน Big Data ด้าน Cloud Computing นะครับ แล้วก็ส่วน ไอ โอ ที เนี่ยนะครับก็มีคนที่ติดตั้งทดสอบการใช้งานนะครับ ไอ โอ ที นะครับก็เป็นอาชีพที่ได้รับการรับรองเหมือนกันนะครับมีผู้จัดการนะครับเอ่อเกี่ยวกับ Digitalization คือคนที่จัดการโครงสร้างองค์กรผ่าน Digital Platform นะครับมีผู้เชี่ยวชาญการออกแบบโมเดล นะครับโมเดลสามมิติต่างๆนะครับ Architect Modeling Technicians นะครับมีเรื่องเกี่ยวกับ e-sport นะครับ นักกีฬา e-sport นี่ก็ได้รับการรับรองจีนแล้วเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับผู้ประกอบการ e-sport คนที่จัดอีเวนต์ผลิตคอนเทนต์ต่างๆนะครับมีตัวแทนภาคการเกษตรนะครับคนที่วิเคราะห์ข้อมูลก็ให้การสนับสนุนแก่ทางเทคนิคแก่เกษตรกรนะครับแล้วก็เรื่องหุ่นยนต์นะครับก็มีผู้ประกอบการแล้วก็พนักงานซ่อมบำรุงนะครับรวมทั้งหมดเนี่ยก็สิบสามอาชีพใหม่ที่ จีนนะครับเรียกว่าประกาศรับรองนะครับโดยกระทรวงทรัพยากรมนุษย์และสวัสดิการสังคมนะครับเพื่อให้จีนเนี่ยเขาเรียกว่ามีความสามารถที่จะ ยกระดับทางเศรษฐกิจของเขานะฮะให้เป็นอันดับต้นๆของโลกนะครับจริงๆหลายท่านคงทราบว่าจีนเนี่ยแข่งกับอเมริกาอย่างดุเดือดตอนนี้นะครับแล้วก็ทั้งสงครามการค้าสงครามเทคโนโลยีเนี่ยนะครับเรียกว่าเต็มที่เลยนะครับเต็มรูปแบบนะครับ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นมานะครับทีนี้ถ้ามองไปในอนาคตซึ่งแน่นอนว่าย่อมมีความไม่แน่นอนอยู่ดังนั้นสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เนี่ยครับมีความเป็นไปได้ว่าบางอย่างคงจะเกิดขึ้นแน่และบางอย่างก็มีแล้วนะครับบางอย่างอาจจะฟังดูแล้วเนี่ยเป็นเหมือนกับไซไฟอยู่บ้างนะครับแต่ไม่แน่นะครับไอ้ไซไฟนี่หลายอย่างเนี่ยนะครับเกิดขึ้นมาจริงแล้วนะครับในปัจจุบัน นะครับก็ เป็นการทำ survey นะครับหรือสำรวจนะครับโดยบริษัท Cognizant นะครับเป็นบริษัทด้านดิจิทัลเมื่อปีก่อนนะครับเขาก็ระบุออกมาทั้งหมดโอ้โหทั้งหมดใหญ่แบบเรียกว่าเยอะทีเดียวนะครับสี่สิบสองอาชีพนะครับทีนี้เวลาเขาระบุมาสี่สิบสองอาชีพเนี่ยเขาไม่ได้จัดกลุ่มอะไรทั้งนั้นนะครับเขาเรียงมาเลยหนึ่งถึงสี่สิบสองนะครับผมเลยลองมาจัดกลุ่มดู นะครับว่าถ้าเราจะจัดกลุ่มความคิดเนี่ยนะครับจะเป็นอย่างไรปรากฏว่ามีที่สองรูปแบบนะครับ รูปแบบที่หนึ่งคือเป็นในแง่ที่ว่าเทคโนโลยีนะครับที่ ส่งผลต่อเรียกว่าสังคมในปัจจุบันเนี่ยนะครับมันจะทำให้เกิดอาชีพใหม่ๆอะไรขึ้นมาได้บ้างนะครับเช่น เอ ไอ นะครับเรื่องของ Big Data Analytics นะครับ Cyberspace นะครับ E-commerce นะครับ อันนี้ก็เป็นมองในแง่ของเทคโนโลยีนะครับที่ไปขับเคลื่อนนะครับให้เกิดอาชีพใหม่ นะครับในเดียวกันถ้ามองในแง่ของภาคส่วนของสังคมที่นำไปใช้งานเช่นภาคการเอ่อเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับสุขภาพเกี่ยวเรื่องการเงินนะครับเกี่ยวเรื่องพลังงานสิ่งแวดล้อมหรือว่าไปใช้ในองค์กรต่างๆนะครับแล้วก็หรือว่าไปใช้ในระดับเป็นบ้านนะครับบ้านอัจฉริยะหรือว่าเมืองอัจฉริยะเนี่ยนั่นก็เป็นอีกแบบหนึ่งนั้นมันจะปนๆกันอยู่นะครับบางทีก็จะมองจากมุมของเทคโนโลยีบางทีก็จะมองจากมุมของเอ่อสิ่งที่นำไปใช้งาน นะครับ ลองมาดู เอ ไอ กันก่อนไหมครับ เอ ไอ เนี่ยนะครับทาง Cognizant เนี่ยนะครับเขามองไว้หลายมิติเลยนะครับเขามองว่า ในเมื่อมีการใช้งาน เอ ไอ มากขึ้นเนี่ยแต่ถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยมนุษย์เนี่ยก็ยังคงต้องทำงานกับเอ่อเรียกว่าในองค์กรอยู่นะครับดังนั้นจะต้องมีเรียกว่า Manager หรือว่าผู้จัดการนะครับที่คอยจัดการให้การทำงานระหว่างคนกับ เอ ไอ นะครับหรือเครื่องจักรเนี่ยนะครับที่มีความฉลาดเนี่ยนะครับทำงานด้วยกันอย่างราบรื่นนะครับเป็น Man Machine Teaming Manager นะครับอันนี้ก็จะเป็นอาชีพใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับหรือว่าเป็นผู้จัดการที่นะครับพัฒนาธุรกิจนะครับโดยใช้ เอ ไอ นะครับ แล้วก็มองกันว่านะครับ เอ ไอ เนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับอาจจะยังดูเหมือนกับแข็งๆหน่อยเนาะนะครับคล้ายๆกับยังเป็นหุ่นยนต์พอสมควรนะครับแล้วมันจะดีไม่น้อยหากว่า เอ ไอ หนึ่งนะครับสามารถที่จะเรียกว่าพูดคุยกับลูกค้าหรือตอบสนองกับลูกค้านะครับได้เหมือนกับมนุษย์คือมีลักษณะความเข้าใจลูกค้า นะครับคือมีบุคลิกนะครับมีไมตรีจิตอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็ต้องมีการออกแบบ นะครับออกแบบก็แปลว่าจะต้องมีผู้ออกแบบนะครับไอ้บุคลิกภาพให้กับ เอ ไอ ด้วยอันนี้น่าสนใจไหมครับเป็นหัวหน้านะครับคนที่ออกแบบนะครับออกแบบบุคลิกภาพให้กับไอ้เครื่องจักร อัจฉริยะต่างๆนะครับ Head of Machine Personality Design นะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่จะตอบสนองต่อความ ต้องการประสบการณ์ของผู้บริโภคนะครับหรือว่าลูกค้านั่นเองนะครับ มีบางแง่มุมนะครับที่น่าสนใจเดียวนะครับคือว่าเอ๊ะถ้าเกิดคุณผู้คุณผู้ฟังคงคงพอทราบเวลาเราใช้พวกไอ้อุปกรณ์ที่มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์ไอ้พวกนี้นะครับหรือว่าแม้แต่เครื่องจักรกลธรรมดาเนี่ยก็ตามนี่นะแน่นอนว่าบางทีมันก็เกิด breakdown หรือเกิด hang ไปใช่ไหมฮะครับทีนี้จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าไอ้ เอ ไอ เนี่ยนะครับมันเกิดรวนขึ้นมานะครับก็ต้องมีเจ้าหน้าที่หรือพนักงานเนี่ยครับที่ประเมินความเสี่ยงนะครับของการที่ตัว เอ ไอ เนี่ยนะครับมันจะเพี้ยนๆไปนะครับ Machine Risk Officer นะครับอันนี้ก็เป็นอาชีพใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ ทีนี้ จุดน่าสนใจของ เอ ไอ ก็คือว่า หลักๆคือเขาใช้อัลกอริทึมที่ออกแบบโดยมนุษย์นี่แหละครับ นะแล้วก็เพื่อใช้ในการประเมินพฤติกรรมผู้บริโภคหรือว่ามิติต่างๆนะครับเอาข้อมูลมาประมวลผลกัน คำถามคือว่าอัลกอริทึมเนี่ยนะครับ มันประเมินได้อย่างเป็นกลางตอบโจทย์ขององค์กรหรือเปล่า นะครับก็ต้องมีผู้คอยตรวจสอบนะครับหรือ auditor นะครับว่าอัลกอริทึมเนี่ยมันมี bias หรือมีความเป็นกลางอยู่ไหมนะครับมีความเอียงไหมนะครับอาจจะเป็นอาชีพใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับ Algorithm Bias Auditor นะครับอันนี้เป็นมุมมอง เอ ไอ นะครับทีนี้หากว่า เอ ไอ นะครับไปใช้ในเชิง สุขภาพการดูแลสุขภาพนะครับก็เป็นเรียกว่ามองว่าคนที่ทำงานนะครับบริการต่างๆไม่ว่าพยาบาลนะครับผู้ช่วยพยาบาลหรือช่างเทคนิคต่างๆนะครับที่ทำงานเกี่ยวกับด้านสุขภาพหรือในโรงพยาบาลก็ตามเนี่ยนะครับจะต้องมีความคุ้นเคยกับ เอ ไอ พอสมควรเลยนะครับอันนี้ก็ต้องถูก train ขึ้นมานะครับเป็น เอ ไอ Assisted Healthcare Technician นะครับอันนี้เป็นมุมมองจาก เอ ไอ ออกไปนะครับ ทีนี้ถ้ามองในแง่ของ Big Data นะครับ Analytics นะครับก็มองกันว่าถ้าอย่างง่ายๆเลยนะครับลองคิดถึงการตัดเสื้อผ้าปัจจุบันเราก็ไปที่ร้านใช่ไหมครับอาจจะไปเลือกซื้อเสื้อผ้าสำเร็จรูปนะครับแต่ว่าปัจจุบันก็มีแนวโน้มที่ว่าเราก็ยืนหน้ากระจกเนาะแล้วก็อาจจะมีเรื่องการวัดร่างกายเราใช่ไหมครับแล้วก็เชื่อมโยงกับฐานข้อมูลนะครับขนาดรูปร่างต่างๆนะครับแล้วก็ออกแบบนะครับทำให้ดูเป็นแบบเอ่อเป็น augmented reality มาเลยนะครับว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราใส่ชุดนี้นะครับเราจะดูเป็นยังไงเป็นต้นนะครับก็จะเป็นช่างตัดเสื้อผ้าดิจิทัลนะครับอันนี้ก็จะเป็นอาจจะเป็นอาชีพใหม่ที่เกิดตามมานะครับนี้ลองมองดูว่า ข้อมูลของใครสักคนนะครับหรือองค์กรสักองค์กรหนึ่งเนี่ยครับถูกกระจัดกระจายอยู่นะครับอย่างสมมติว่าคุณผู้ ฟังเนี่ยนะครับเอ่อเรียกว่าเรามีข้อมูลในอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับจำนวนหนึ่งเราจะไปใช้ Facebook นะครับใช้ Instagram นะครับใช้ Twitter ต่างๆเนี่ยข้อมูลเราก็ถูกกระจายอยู่ ในแง่ที่ว่าตัวชื่อเรานะครับที่ต่อหรือว่าสิ่งที่เราเขียนเราคิดนะครับเราต้องการเนี่ยนะครับกระจายอยู่นะครับ มองกันว่าในอนาคตนะครับอาจจะมีอาชีพนักสืบข้อมูล นะครับซึ่งเขาจะไปเรียกว่าค้นหาข้อมูลต่างๆมานะครับแล้วก็นำขึ้นมาประมวลผลเพื่อให้มองเห็นว่าเอ๊ะ ภาพรวมนะครับหรือว่าอะไรบางอย่างนะครับของคนคนหนึ่งองค์กรองค์กรหนึ่งนี่นะครับ หรือว่ากลุ่มเป้าหมายกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับเขามีความต้องการอะไรจะได้ออกแบบเรียกว่าสินค้าและบริการเนี่ยให้ตอบโจทย์นะครับคนกลุ่มนี้นะครับเป็น Data Detective เป็นนักสืบข้อมูล นะครับ ทีนี้มันก็มีบางแง่มุมของข้อมูลนะครับจะเห็นว่าข้อมูลบางอย่างเราก็ลบทิ้งไปใช่ไหมครับหรือบางอย่างเราก็ปล่อยถูกปล่อยทิ้งไว้นะครับไม่ได้ใช้งานนะครับหรือถ้าถ้าเปรียบเทียบเป็นวัสดุก็คือเป็นของที่เรามองเป็นขยะนะครับของที่เราทิ้งนะครับแต่ในอีกมุมมองหนึ่งนะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับข้อมูลที่ไม่ได้ถูกใช้ถูกทิ้งเนี่ย มีประโยชน์ นะครับมีประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีวิศวกรนะครับที่นำมันมานะครับประมวลผลขึ้นมาแล้วก็ทำให้เราเห็นภาพบางอย่างนะครับเกิด insight นะครับเกิดการหยั่งรู้บางอย่างขึ้นมาได้นะครับให้ข้อมูลเชิงลึกได้ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เรียกว่า data trash engineer เป็นวิศวกรที่ทำงานกับข้อมูลที่ถูกทิ้ง นะครับ มีสองแง่มุมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของพวกข้อมูลต่างๆนี่นะครับการประมวลผลนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับเราจะใช้พวก cloud computing เยอะใช่ไหมครับแต่ว่า cloud เนี่ยนะครับมีข้อดีแน่นอนนะครับช่วยลดต้นทุนนะครับคือไม่ต้องคอยอัปเกรดฮาร์ดแวร์เองหรือว่าพวกประเภท Cyber Security Cloud ก็ดูแลได้ดีนะครับแต่มันก็มีความความเสี่ยงระดับหนึ่งเหมือนกันคือว่า ในแง่ของความเร็วนะครับบางทีถ้าเกิดว่าข้อมูลถูกส่งเข้า cloud เยอะๆมากนี่ครับ มันก็อาจจะช้าใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยระหว่างที่ส่งข้อมูลไปกลับนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีการใช้ข้อมูลมากๆเนี่ยครับ bandwidth ก็ถูกใช้ไปนะครับ ก็ มีการพูดถึง Edge Computing ซึ่งจริงแล้วมีมีมาสักพักนะครับว่าเป็นระบบการประมวลผลนะครับที่เข้ามาอยู่ใกล้ๆกับตรงแหล่งข้อมูลเลยนะครับซึ่งในอนาคตเนี่ยนะครับคงจะมีการใช้กันผสมผสานระหว่าง Cloud กับ Edge นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีคนที่มีความเชี่ยวชาญนะครับเกี่ยวกับ Edge Computing นะครับอยู่ด้วยนะครับส่วนเรื่อง Computing นี่มีแง่มุมหนึ่งนะครับคือ เรื่องควอนตัมนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะหาโอกาสพูดละเอียดละเอียดเรื่องนี้ทีหนึ่งตอนนี้ศึกษาอยู่นะครับเป็นอะไรที่ซับซ้อนมากทีเดียวนะครับแล้วก็วันใดวันหนึ่งนะครับหากหากควอนตัมคอมพิวเตอร์หรือ computing เนี่ยนะครับการคำนวณเชิงควอนตัมนะครับ เอ่อมันเข้ามาผนวกกับ Machine Learning นะครับหรือ เอ ไอ นะครับอันนี้ก็จำเป็นจะต้องมีนักวิเคราะห์นะครับที่ทำงานด้านนี้เรียก Quantum Machine Learning Analyst นะครับ อันนี้ก็เป็นมุมมองของทางพวกไฮเทคนะครับ ในแง่ของพวกเอ่อ Cyber Space นี่จะมีมิติที่หลากหลายมากนะครับ เอ่อ พวกไอ้ประเภทที่เขียนแอปนะครับนักพัฒนาแอปหรือซอฟต์แวร์ต่างเนี่ยก็ยังเป็นอาชีพที่เรียกว่ายังไปได้สวยอยู่นะครับแล้วก็ผู้จัดการเกี่ยวโซเชียลมีเดียก็ยังไปได้สวยอยู่นะครับอาจจะมีถึงขนาดที่เป็นผู้จัดการของพวก Virtual Reality Arcade นะครับคือพื้นที่ที่ให้บริการเกี่ยว Virtual Reality นะครับมีนักออกแบบนะครับระบบ Haptic Interface คือระบบที่คนกับพวกเครื่องจักรนะครับอุปกรณ์ต่างๆนี้นะครับจะเรียกว่าเชื่อมโยงกัน นะครับ แล้วก็ e-sport นะครับก็จะมีพวกที่ก่อสร้างนะครับพื้นที่นะครับ e-sport คือมองกันว่าอย่างนี้ครับปกติเนี่ยพวกที่ตามเรื่อง e-sport เนี่ยอาจจะไม่ได้แค่อยากดูตอนที่แข่งจริงๆแต่ว่าอยากจะดูเรียกว่า ติดตามชมไลฟ์ของคนที่เขาชื่นชอบเนาะนักกีฬา e-sport นะครับเราต้องมีพื้นที่ที่จัดขึ้นมาเพื่อให้เกิดการการทำเช่นนี้นะครับ แล้วก็มีเรื่องอื่นๆเช่นที่สำคัญมากเลยอย่างกรณีของ Cyber Attack นะครับหรือ Cyber Security นะครับ ในมุมมองของ Cognizant เนี่ยนะครับเขามองว่า เรื่อง Cyber Security เนี่ยนะครับอาจจะต้องมีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลโดยตรงเลย นะครับก็คือเป็น agent นะครับหรือเป็นตัวแทนที่ทำงานด้าน Cyber Attack คือทั้งป้องกันนะครับไม่ให้คนอื่นมา attack เราหรือว่าถึงขนาดที่ว่าอาจจะไป attack คู่ต่อสู้หรือว่าคู่แข่งนะอันนี้ไม่รู้ถูกถูกกฎหมายป่ะนะครับแต่เขามองว่าเป็นแบบนี้เลยคือทั้งรับแล้วก็รุกด้วย นะครับแล้วก็มองว่าเนื่องจากว่ากรณี cybercrime เนี่ยนะครับอาชญากรรมในในอินเทอร์เน็ตเนี่ยในไซเบอร์เนี่ยนะครับมันจะจูงใจให้ เยาวชนจำนวนหนึ่งนะครับเรียกว่า เข้ามาในวงการนะครับซึ่งเป็นการทำที่ผิดกฎหมายใช่ไหมครับนะพอถูกจับได้เนี่ยนะครับก็ต้องมีการเรียกว่าฟื้นฟูสภาพนะครับจิตใจนะครับหรือพฤติกรรมต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเกิดอาชีพใหม่เป็น counselor หรือที่ปรึกษานะครับในการที่จะฟื้นฟูนะครับสภาพจิตใจและพฤติกรรมนะครับของพวกวัยรุ่นนะครับที่ทำผิดในแง่ของ cybercrime นะครับแล้วก็มองกันว่าอาจจะมีนักพยากรณ์นะครับว่าอาจจะเกิดการโจมตีทางไซเบอร์ได้อย่างไรบ้างนะครับ ทีนี้หลายหลายท่านอาจทราบเรื่องของ Deepfake นะครับเป็นการใช้เรียกว่า ทั้ง เอ ไอ นะครับแล้วก็พวก ไอ ที เนี่ยครับมาสร้างตัวตนจำลองนะครับอย่างเช่นจับเอาประธานาธิบดีโอบามาหรือทรัมป์หรือใครก็ตามคนดังนี่นะครับ อย่างล่าสุดเนี่ยควีนอลิซาเบธนะครับตอนนี้ให้โอวาทนะครับตอนช่วงปีใหม่นะครับก็โดนเรียกว่าล้อเลียนนะครับแต่ทางฝรั่งเนี่ยเขาเขาอาจจะไม่ค่อยถือมากนักนะครับถ้ามาเล่นกันสนุกนี้นะฮะ ก็จะต้องมี คนที่ทำหน้าที่ นะครับเรียกว่าคอยปกป้อง อัตลักษณ์นะครับในแง่ของ virtual พวกนี้นะครับว่าเอ๊ะไอสิ่งที่เราเห็นในวิดีโอเนี่ยนะครับมันเป็นเราจริงๆนะครับหรือว่าไม่ใช่มีคนอื่นมาตัดต่อเพื่อที่จะเล่นงานเรานะครับหรือนำเราไปใช้ในทางที่ไม่ชอบนี้เป็นต้น นะครับอันนี้ก็เป็นในแง่ของ Cyber Space ซึ่ง อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตส่วนเรื่องของ ยูทูบเบอร์ TikToker อะไรพวกนี้นะครับหรือว่าการสอนออนไลน์เนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่เข้าใจกันได้อยู่แล้วเพราะปกติเนี่ยเพราะตอนนี้เนี่ยครับเนื่องจากโควิดมานะครับมาเร่ง เทรนด์ของดิจิทัลนะครับให้คนใช้พวกออนไลน์มากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นแนวโน้มที่เกิดขึ้นแน่นอนมีแง่มุมนึงครับเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์ คือหลายท่านคงทราบว่าพวกโซเชียลมีเดียทั้งหลายนะครับหรือแม้แต่องค์กรบางองค์กรเนี่ยนะครับ เอ่อเรารู้สึกไหมว่าเอ๊ะทำไมมันมารู้ข้อมูลเราจังเลยนะมาขายบัตรเครดิตนะครับมามาเสนอบัตรเครดิตอันใหม่หรือว่าเสนอบริการทางการเงินแบบใหม่ขึ้นมานะครับแถมบางทีนะครับผมยังเคยเจอเนี่ยมารู้เงินเดือนผมด้วยนะฮะโทรมาถามผมบอกพี่มีเงินเดือนเท่านี้ทำไมพี่ไม่มีบัตรเครดิตใบนึงเป็นต้นนะครับก็แสดงว่ามีการ ข้อมูลเราเนี่ยนะครับรั่วไหลออกไปหรือถูกขายออกไปนะครับก็มองกันว่าอาจจะมีอาชีพใหม่นะครับที่เป็นตัวแทนนายหน้านี่บอกว่าข้อมูลของเราเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าถูกนำไปใช้เนี่ยนะครับที่ต้องมีการให้ค่าตอบแทนอย่างเหมาะสมเป็น personal data broker นะครับอันนี้ก็เป็นมุมอีกมุมหนึ่งนะครับที่มีการมองกันว่าใน cyber space อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ส่วนในเรื่องของ e-commerce นะครับหรือ digital marketing เนี่ยนะครับก็มองว่าการที่นะครับจะมีผู้เชี่ยวชาญนักออกแบบนะครับประสบการณ์ของผู้ใช้นะครับ user experience เนี่ยให้เรียกว่าประทับใจนะครับหรือว่าติดใจนั่นเองนะครับน่าจะเป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วก็อาจจะเน้นไปบางจุดเช่นเรื่องเกี่ยวกับเป็น voice คือเป็นเสียง voice user experience designer นักออกแบบ ประสบการณ์ของผู้ใช้เกี่ยวกับเกี่ยวกับเสียงนะครับแล้วก็มองกันว่าในอนาคตนะครับร้านขายปลีกเนี่ยนะครับบางแห่งเนี่ยอาจจะหายไป ทางกายภาพเลยนะครับกลายเป็นออนไลน์หมดเลยก็อาจจะต้องมีแค่ผู้นำทางนะครับคอยพาเราเข้าไปใน virtual store นะครับอันนี้ออกจะเป็นเรียกว่าไฟคล้ายๆไซไฟสักหน่อยนะครับ ในแง่ขององค์กรนะครับในแง่ขององค์กรเนี่ยนะครับ ก็อาจจะต้องมี innovation manager ผู้จัดการเกี่ยวนวัตกรรมนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็น่าจะมีมานานแล้วนะครับเรื่องนี้แล้วจริงมันอาจจะไม่ใช่เป็นผู้จัดการแท้ๆก็ได้แต่ว่าเป็นคนที่นำทีมนะครับให้เกิดนวัตกรรมขึ้นมานะครับ มีคนที่คอยเสาะหานะครับหรือว่าพัฒนาความสามารถ talent พิเศษนะครับของคนนะครับให้เขาเป็นมืออาชีพนะครับที่ดีขึ้นไปอีกนะครับมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านเกี่ยว subscription นะครับคือคนในปัจจุบันเนี่ยจำนวนหนึ่งนะครับไม่นิยมที่จะเรียกว่าเป็นเจ้าของอะไรบางอย่างแต่ต้องการเช่าใช้ นะครับแม้แต่รถยนต์อะไรอย่างนี้นะฮะไม่มีการเช่าใช้แบบเบื่อๆไปก็เปลี่ยนรุ่นนะครับอันนี้ต้องมีเงินหน่อยนะครับมีเจ้าหน้าที่ที่คอยดูว่าในหน่วยหน่วยงานย่อยในองค์กรเนี่ยนะครับ มีความหลากหลายนะครับทางด้านเรื่องเพศสภาพนะครับทัศนคตินะครับหรืออื่นๆนะครับเรียกว่า Genetic Diversity Officer นะครับเพื่อให้เกิดความหลากหลายขึ้นมานะครับหรือจะมีเจ้าหน้าที่นะครับที่ คอยไปคอยหาพวก คอยตรวจสอบพวกเกี่ยวกับเรื่องทางจริยธรรมว่า การดำเนินงานขององค์กรองค์กรหนึ่งนะครับกับพันธมิตรเนี่ยนะครับ เป็นไปตามนโยบายองค์กรนะครับหรือเปล่านะครับมีการพูดถึง ethical footprint นะครับปกติเนี่ยนะครับ footprint เนี่ยเรามักจะใช้กับ กรณีที่ พวกคาร์บอนใช่ไหมฮะพวกน้ำนะครับว่าเวลาเราใช้หรือว่าสร้างผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเนี่ยนะครับมันเกิด carbon footprint หรือว่าน้ำเนี่ยนะครับถูกใช้ไปเท่าไหร่เป็นต้นครับแต่ว่าเรื่องนี้มีการพูดถึง ethical footprint คือเป็น footprint ในเชิงจริยธรรมขึ้นมาแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเชิงองค์กรนะครับนี้ในแง่อื่นนะครับอย่างเช่นพลังงานนะครับก็มองกันว่าผู้เชี่ยวชาญด้านเกี่ยวกับ พลังงานทางเลือกพลังงานที่หมุนเวียนเนี่ยนะครับน่าจะได้ความเรียกว่าให้ความสำคัญมากขึ้นครับเรื่องกับสิ่งแวดล้อมนะครับวิศวกรสิ่งแวดล้อมนะครับเป็นผู้จัดการเกี่ยวกับการจัดการของเสีย นะครับน่าจะมีความสำคัญมากขึ้นหรือแม้แต่เมืองชายฝั่งนี่นะครับอาจต้องมีสถาปนิกที่มีความเชี่ยวชาญในการออกแบบนะครับสถานที่อาคารบ้านเรือนนะครับให้ตอบโจทย์กับ น้ำทะเลที่สูงขึ้นนะครับที่เกิดจาก climate change นะครับแล้วก็มองกันว่าในอนาคตนะครับหากว่า ในเมืองเนี่ยนะครับจำเป็นจะต้องปลูกอาหารกินเอง นะครับปลูกผักกินเองนะครับเนื่องจากว่าเป็นห่วงเรื่องของสารสารพิษสารปนเปื้อนต่างๆอาจจะต้องมีที่ปรึกษาด้านการทำฟาร์มแนวดิ่ง นะครับ ทีนี้ในเรื่องของเกี่ยวกับบ้านอัจฉริยะนะครับก็มองกันว่าเป็นไปได้ที่จะมีผู้จัดการนะครับที่ ทำงานให้คำแนะนำนะครับเกี่ยวกับการออกแบบบ้านอัจฉริยะนะครับที่มีความปลอดภัยมีความมั่นคงนะครับมีสิ่งแวดล้อมที่ดีแล้วก็มีความเพลิดเพลินสนุกสนานในการอยู่อาศัยด้วยแล้วก็ผู้จัดการคนนี้ก็ต้องทำงาน ร่วมกับ สถาปนิกกับวิศวกรและก็แน่นอนเจ้าของบ้านนะครับ เรามองในภาพใหญ่ขึ้นมานะครับก็เป็นเรื่องของเมือง นะครับ Cyber City นะครับก็อาจจะต้องมีอาชีพที่เกิดขึ้นตามมาคือเป็นนักวิเคราะห์เอ่อ เอ่อ Smart City หรือว่า Cyber City นะครับเพราะว่ามีปริมาณข้อมูลมหาศาลนะครับที่ใช้ในการที่จะ ตรวจจับสภาพของเมืองเพื่อที่จะนำไป ใช้ในการวางนโยบายเพื่อที่จะออกแบบทิศทางของเมืองนะครับในแง่การเงินเนี่ยก็คงต้องมีโค้ชซึ่งปัจจุบันก็คงมีนะครับที่จะให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการเงินให้ดีขึ้นนะครับอันนี้เป็นบางส่วนนะครับของ อาชีพที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับผมคิดว่าน่าจับตาทีเดียวนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าใช้ใช้เวลาประมาณสักปีสองปีเนี่ยนะครับเราก็น่าจะเริ่มเห็นแล้วนะครับว่า อาชีพไหนนะครับน่าจะ เป็นอาชีพที่เรียกว่ามาแรงจริงในอนาคตนะครับอาชีพไหนที่เป็นอาชีพที่อาจจะออกแนวเพ้อฝันหน่อยนะครับหรือว่าต้องรอสักพักหนึ่งนะครับหรือไม่แน่อาจจะมี เทคโนโลยีใหม่นะครับหรือว่าเกิดพฤติกรรมใหม่นะครับที่ทำให้ ลักษณะของความต้องการของมนุษย์เนี่ยครับเปลี่ยนแปลงไปนะครับแล้วก็แน่นอนว่าเมื่อเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยครับบางอย่างก็จะหายไปอย่างที่เรียนทราบบางอย่างก็จะเกิดขึ้นใหม่นะครับแล้วก็การที่คนเราจะหารายได้นะครับจากพฤติกรรมของคนจำนวนมากนะครับถึงเรียกว่าอาชีพไงครับนะครับก็ จะตามมานั่นเองนะครับ และนี่คือก่อกอง Science ในครั้งนี้นะครับ พบกับก่อกอง Science ครั้งต่อไปนะครับ ในครั้งหน้านะครับ แล้วผมจะสรรหาเรื่องราวที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับ
และนี่คือรายการก่อกองทราย คุณผู้ฟังสามารถติดตามรายการได้ทาง NSTDA Podcast ช่องทางต่างๆ ทั้งแอปบน พี ซี iOS และ Android และพบกันใหม่ตอนหน้าครับ หากคุณเห็นว่าพอดแคสต์นี้มีสาระประโยชน์ก็แชร์ให้กับเพื่อนของคุณด้วยนะครับ